ไปต่อ เกี่ยวกับ Free Fire แล้ว มาต่อกับเกม Free Fire เจอกันต่อ พอดีมีคนมาบ้านเรา ก็ต้องเสียงดังหน่อย ขออภัยด้วย ไปไป เดี๋ยวอาจจะมีคนมาสั่งเราให้ไป มาแล้ว เข้าเกมมาแล้ว ไปเลย ไม่ต้องลง ไม่ต้องรอ ว้าว เพื่อนเปิดไลฟ์บอก
Where's the food? The girls?
มาต่อแล้ว เป็นการแข่ง เป็นการเล่น Free Fire ครั้งแรก เอ้ย ไม่ใช่ เป็นการเล่น Free Fire แบบอลูมิเนียม แบบ จะบอกว่าเราเล่น Free Fire ไม่โหด เล่นไม่เป็นเลย พูดจริงๆ ว่าเราเล่นไม่เป็น ขนาดเรายิงนะ คนยิงตายโง่ๆ เลย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เราอะจะได้ทำตังค์ เราจะคงจริงๆ จริงๆ จริง
Do I have a plan? Eh, I'll figure it out.
ตอนนี้เราก็กระโดดแล้ว เราก็กระโดดแล้ว เราก็กระโดดมาหาน้อง น้องชื่ออะไร ไม่รู้นะ น้องเรา
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
ตอนนี้น้องเราหลับแล้ว
ได้ปืนแล้ว
โอ้โห ได้ปืนอันนี้ด้วย มาเลย โอ้ย เราโดนยิงหลังเรา แต่เราอย่างน้อยก็เก็บได้คิวหนึ่ง เราโดนลิงยิงหลัง เราก็ต้องทำการเล่นเกมต่อ แข่งเกม อ้าว ทำไมมันเหลือสามคนล่ะ ตอนนี้เพื่อนก็ไล่เก็บของ อุ้ย ซองยาวอัพ 3 เพื่อนไม่ใช้ซองยาวอัพ 3 นะ ถ้าเพื่อนใช้นี่โคตรโหด เพื่อนนี่สับยิงปับๆ เลย
ช่วยด้วย
เราโดนตัวนั้นยิงหลัง ไปต่อ เพื่อนช่วยด้วย เพื่อนไม่ไปชุบเลย เพื่อนไปชุบแล้ว เพื่อนไปชุบใคร
Do I have a plan?
เพื่อนชุบเรา
I'll figure it out.
ไม่หนาว เราไปฟาร์ม เจอคนอยู่นู่น มาขอโทษ เมื่อกี้พี่เรา มาจับแก้มเรา อุ้ย ไม่ไหวแล้ว
เยี่ยมเลย
เราต้องทำการ ไปหาของเก็บ แล้วเราก็จะไปยิงคนปุ้มปั้มปุ้มปั้ม รหัสเราไม่ค่อยมีอะไรมากของก็ไม่มี เดี๋ยวเราเก็บของ ก็ได้เก็บของแล้ว มาเล่นกันก่อน เฮ้ยเพื่อน อุ้ยเมื่อกี้นี้ใครใช้ซอง เก็บเรียบ เพื่อนเอ้ยเพื่อนเกิดแล้วเย่ ว่าแต่เพื่อนคนนี้นี่ก็ใจดีเกินชุบหมดทุกคนเลย แต่เราอะ ไม่ค่อยมีน้ำใจเลย รู้ไหมทำไมถึงไม่มี ตังค์ไม่มี ฝนตกเยอะน้ำมันไหลตก ด้วย ตอนนี้เราหนีออกมาจากคนเยอะแล้ว เราก็ไปทำคลิปกันต่อยาวๆ แหวน อะไร ตอนนี้เราไม่มีกระเป๋า แล้วอุ้ยอะไร อ้าว M4 ปืนนี้เรามีสกิน อัพ1ด้วย เมื่อกี้นี้เหมือนเราจะเจอคนขี่รถกระบะมา แต่โชคดีนะเราหลบ เมื่อกี้นี้เหมือนเราเจอคนขี่รถกระบะมาแล้วมันหายไปไหนแล้วล่ะ นี่กระบอกเก็บเสียง ไปแล้ว ใครอยากให้เราทำเกี่ยวกับเกมผีก็ทักมาได้นะ เอ้ยเดี๋ยวเราจะทำเกมผีให้ดูนะเป็นเกมผีไอ้อันนั้นอะ ที่มันใช้หน้ากากสีขาวๆเราทำให้ดูแน่ รอดูคลิปหน้า อ้าวเพื่อนเบอร์3ล้มโดนอะไรยิงอ่ะ โอ้เพื่อนเราล้มน่าจะโดนอะไรยิง ไม่สไนก็อันนี้ เราต้องเยี่ยมฝ่าดงดม ขี่เข้าเพื่อเข้าไปชุบเพื่อน แต่เราไม่ทำอย่างนั้น เราก็ทำวิ่งวน
เนี่ย เยอะคนเยอะ
นี่ สองอย่าง สาม
ขอสองก็ไม่
เราจะไปเอาคืนมานะตัวไหนที่มันฆ่าเรา เดี๋ยวเราจะทำคลิป อันนี้ด้วย
ราศี
คลิปอย่างอื่น อย่างเช่น Toilet Tower Defense น่ะ ถ้าใครมีตัวเนี่ยเดี๋ยวเรา ใครก็ได้ส่งตัวมาให้เราหน่อย เราไม่ค่อยมีตัว เราส่วนมากก็จะเป็นตัวกาก
กำลังยึด airdrop ป้องกัน
เฮ้ยเหมือนเมื่อกี้นี้เราเจอ ไหนเน้นเน้นเน้น เราก็ต้องเล่นฟาร์ม Free Fire เฮ้ย อุ้ยเรายิงไกลเป็น100 เมตรเลย ไม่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 อันนี้หลังหลังมาหลังมา หลังมี เออนั่นแหละ
อยู่บนบ้านอยู่บนบ้าน
ใช้ skill สนามแม่เหล็กเลย ขอบคุณนะ
ไม่ใช่เด็กลงไปแล้วเหรอ นี่ เดี๋ยวไปแล้ว ถามแต่ไว้ก่อนไหม
เฮ้ย เพื่อนโหดจัดอะ โอ้เดี๋ยวเราก็จะทำต่อเลย จะทำคลิปนี้ให้ยาวมากที่สุดเราจะไม่ทำแค่รอบเดียว
Quadra kill.
คลิปนี้จะนานกว่าคลิปอื่นที่เราทำ แม่งเราเสียซองยาวอัพ3เพื่อนนี่ก็ตึงจัง เพื่อนตึงกว่าเราอีกอะ บางคลิปนี่ก็โหดเกิน แต่มันมีที่เราเนี่ยโหดมากแต่ เราไม่ค่อยชอบเล่นกับพี่มาก หลังจากที่พี่ชอบแกล้ง เราโดนซองยาวยิง200อุ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนมีเหรียญ โทก้อนด้วยเพื่อน
หลัง
เพื่อนตายแน่ โอ้ เราตายจนได้ ไม่นะ แรงเราบวกแค่นี้